ครับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับวิธีการใช้งานนะครับ เครื่องเจาะดินนะครับยี่ห้อ Power Magnum นะครับ รุ่น 6680นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวตั้งสี่ขานะครับ ครับเรามาดูถังน้ำมันนะครับ ตัวนี้ผมใส่น้ำมันไว้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เป็นน้ำมันเบนซินนะครับ 91 ก็ได้ 95 นะครับ เป็นแบบเครื่องยนต์2จังหวะนะครับ อัตราส่วนผสมนะครับ จะมีแกลลอนน้ำมันนะครับ จะมีให้ไปด้วยนะครับ อัตราที่เขาเขียนไว้นะครับ 25 ต่อ 1นะครับ นี้น้ำมันก็อยู่ประมาณนี้นะครับ 10 นะครับ ตัวออโตลูปนะครับผสมอยู่ที่ตัวนี้นะครับ 10 เท่ากันนะครับ ครับขั้นตอนการสตาร์ทครับ ตัวนี้นะครับ จะมีปุ่มแจ็คน้ำมันอยู่ด้านล่างนะครับลูกค้าหลายคนหาปุ่มแจ็คน้ำมันไม่เจอ นะครับ ตัวนี้นะครับ ไล่น้ำมันขึ้นก่อนนะครับ โดยการกดนะครับ กดไล่น้ำมันครับ ตัวนี้จะเห็นน้ำมันวิ่งกลับนะครับ ตัวนี้สายสีขาวนะครับ ตัวนี้จะเป็นสวิตช์ดับนะครับ สวิตช์ดับเฉยๆนะครับ ไม่ใช่สวิตช์ปิดเปิดนะครับ จะเป็นตัวดับนะครับ ตัวนี้จะเป็นโช้คนะครับ ด้านข้างนะครับ ดึงขึ้นมานะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ แรงอัดมันจะเยอะแรงอัดของตัวเครื่องมันจะเยอะนะครับ เวลาสตาร์ทอาจจะกระชากมือเราได้นะครับให้กรุณาจับเชือกนั่นนะครับ ดึงเชือกพอประมาณนะครับ เมื่อเครื่องยนต์ติดนะครับ ให้ดันโช้คกลับนะครับ ตรงนี้นะครับ การสตาร์ทครั้งแรกนะครับ ถ้าเราไม่ถนัดเรายังไม่ต้องใส่ดอกก็ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ สตาร์ทแบบตัวต่ำๆนะครับ เวลาเราสตาร์ทจะมีกำลังมากกว่านะครับ การใส่ดอกนะครับ ก็หมุนตัวหมุนขึ้นนะครับ ตัวนี้นะครับจะมีสลักนะครับตัวล็อกตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้นะครับ ดันเข้าไปครับ แล้วก็ปล่อยครับ ตัวนี้จะล็อกไว้นะครับ ตัวนี้จะเป็นดอกนะครับ ดอกขนาด 8 นิ้วครับตัวนี้ มีตัวล็อกนะครับสลักนะครับ ขั้นตอนสตาร์ทต่อไปนะครับ เราไม่ต้องดึงโช้คนะครับ